ใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย โอ้ มีใครอยู่ไหม ช่วยข้าทีใครก็ได้ สายลม พัดแผ่ว เรียวแรง โรยรา เจ้าดาว อ่อนล้า หูตาเริ่มลาย ช่วยข้าด้วย หายใจ ริบหรี่ ไม่มี ที่ไป มันปั่นป่วน ท้องใส หา ใครเมตตา ใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย เหลียวขวามองซ้าย นั่นใครตรงหน้า เหลียวขวามองซ้าย นั่นใครตรงหน้าโปรดปราณีเวทนา เอ่ยอย่าหนีไกล ใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย
มองเห็นใครอยู่เบื้องหน้าหวังการขอความช่วยเหลือ
ข้าหิวน้ำเหลือเกิน โอ้ ยืนน้ำสักขัน อาหารมาให้ ยืนน้ำสักขัน อาหารมาให้ให้รอดพ้นความตายเอ่ยเห็นใจ
ใครก็ได้ ข้าหิวน้ำเหลือเกิน
ช่วยข้าด้วยใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย ข้าหิวน้ำเหลือเกิน ใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย ข้าหิวน้ำเหลือเกิน ช่วยข้าด้วย
พ่อหนุ่ม
ใครก็ได้
ตายจริง เลือดโสมกายมาเลย
ช่วย
พ่อหนุ่ม เป็นอะไรมากหรือเปล่า พ่อหนุ่ม
หิวน้ำ
น้ำ
หิวน้ำ น้ำ อยากกินน้ำ อยากกินน้ำ ช่วยด้วย น้ำ
พ่อหนุ่ม นี่จ้ะ
น้ำ น้ำ
แม่ชีเอาน้ำมาให้ ดูสิ
ด้วยความกระหายน้ำ
ไปมีเรื่องมีราวกับใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เลือดโสมกายมาเลย พ่อหนุ่ม
ดื่มน้ำด้วยความ
พ่อหนุ่มไหวหรือเปล่า
เงยหน้าหวังจะขอบคุณ
เดี๋ยวแม่ชี
ข้าหิวน้ำทำไม
จับเอง
แม่
ดาว ดาว เป็นอะไรมากหรือเปล่าลูก แม่จะตามคนมาช่วยนะลูกนะ ใครอยู่แถวนี้บ้าง เจ็บมากไหมลูก
ยังไม่เป็นอะไรมากจ้ะแม่ นี่มันอะไรแม่ ทำไมแม่ถึงแต่งตัวแบบนี้
ตอนนี้แม่ อยู่ในสำนักงานของแม่แล้ว แม่พอแล้ว แม่ตัดขาดโลกแล้ว ดาวเอ้ย หยุดเถิดลูก พอเถิดลูก ลูกจงถือช่าง วางเฉย แล้วใจของลูก จะเป็นสุขนะลูกนะ